Goodtime Interview.
มาแล้วนะครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้นี่คือ Goodtime Interview นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับอีกก็อยู่กับนักแสดงจากเรื่องมนตราฟ้าฟื้นสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับหนึ่งเพลงที่เราเพิ่งเปิดกันไปนั่นก็คือเพลงโวโอจาก
บ
Bedroom Audio ก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องนี้ด้วย
ครับผม
นะครับกับละครเรื่องนี้ครับก็เป็นละครก่อนข่าวภาคค่ำนะครับที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับผม
เวลา
1 ทุ่มตรงครับ
19 นาฬิกานั่นเองนะครับซึ่งละครเรื่องนี้นะครับผลิตโดยบริษัทเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดด้วยแล้วก็กำกับการแสดงโดยพี่บุ๋มประกาศสิทธิ์กิ่งศักดิ์ครับ ออกอากาศไปแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม 4 ตอนเนาะเมื่อวานเป็น EP ที่4
ใช่ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราก็จะมาพูดถึง EP ที่ 5 กัน
ใช่ครับง่ายมากเลยนะ ไปง่ายนะ4 5
ขอต้อนรับนักแสดงทุกคนด้วยเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยว่า
ครับผม
ใครเป็นใครและในเรื่องเล่นเป็นบทอะไรกันบ้าง
ได้ครับอ่ะงั้นข้างบนกันก่อนนะครับผมโอรัตทีครับรับบทเป็นขุนพลแล้วก็ขุนแผนนะครับในเรื่องนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ part ขุนพลอยู่อาจจะมีสลับไปขุนแผนบ้างคุณผู้ชมต้องไปดูเอานะครับว่า เป็นชาติที่แรกของขุนแผนไหมหรือขุนแผนมาสิงผมหรืออะไรยังไงนะฮะเพราะว่าเรายังไม่อยากเฉลยมากนะครับก็เป็น2 character ครับในเรื่อง
ผมหมูภูษณะครับก็รับบทเป็นนักคุณครับก็มีอีกบทบาทหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าต้องปิดไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ใช่เพราะว่านี้เป็นเหมือนตัวละครพิเศษ ตอนที่ย้อนกลับไป
อ่า
ครับผม
ค่ะฝ้ายสุภาพรค่ะรับบทเป็นสร้อยสุคนธาค่ะ ก็เป็นนางคอยในเรื่องก็เป็นนางคอย
นางร้อง
นางร้องร้องไห้ตาบงตาบวมกันไปค่ะก็ รักเอ่ยแบบยึดมั่นถือมั่นในคำสัญญารอพี่ขุนแผนซึ่งก็นางสร้อยเองก็แอบสับสนเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่ขุนพลหรือขุนแผนนะ ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขอเก็บคนนี้ไว้ท้ายได้ไหม
ได้ครับนี่คือนักแสดงรุ่นใหญ่ในวันนี้
รุ่นใหญ่เก็บไว้ท้ายเก็บไว้ท้ายคนนี้คือตัวจี๊ดต้องเก็บไว้ก่อน
คือมาก็คือแพ้ให้กับคนนี้
ใช่ใช่
แก้ม
ค่ะสวัสดีค่ะแก้มยานิสานะคะรับบทเป็นโมลินค่ะเป็นหญิงสาวชาวป่าที่อยู่บ้านป่าหมอกคอยดูแลระหว่างบ้านป่าหมอกกับ ชาวเมืองไม่ให้แบบคนในออกคนนอกเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
บทบาทด้วยนะ
มีอีกบทบาทหนึ่งด้วยเป็นแบบว่าบทบาทเมื่อ500ปีที่แล้วแต่จะเป็นใครต้องติดตามในละครค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยทั้งแก้มเองฝ้ายเองโอ๊ตแล้วก็หมูเนี่ยถือว่ามีสอง character
ใช่ครับ
ในเรื่องนี้
ก็คือเป็นเกี่ยวพันกันมากกว่าแล้วถึงแบบได้มาเจอกันใน ชาติภพปัจจุบัน
ครับผมแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เราเก็บไว้
มาครับจัดไป
จัดเต็ม
สวัสดีครับผมพรีเมียร์เป็นพรมนะครับเล่นเป็นทองหรือกุมารทองนั่นเองครับ
เล่นเป็นกุมารทอง
ใช่ครับ
เล่นยากไหมครับในเรื่องนี้
ไม่ยากครับเพราะว่าเรา ผมเขาเรียกนะเป็นมันก็เหมือนเด็กคนหนึ่งแหละครับ
นะครับน้องพี่เมียตอนนี้อยู่กับเราด้วยพี่เมียอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุประมาณ7 ขวบ8 ขวบครับ8 ขวบ
8 ขวบ
ใช่ครับ
ความสามารถสุดๆเลยนะ
สุดยอดครับคนนี้
เขาเล่นเก่งมากนะคะ
น้ำตาสั่งได้นะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้น
ยังไงก็ต้องฝากถึงคุณผู้ฟังด้วยนะครับตอนนี้เราก็ฟังได้ทั้ง4สถานีนะครับแล้วก็ ครับ
ผมขอฝากคำคมคำคมหนึ่งครับ
มา พี่เมีย
มา
รักป่ารักเขาแต่รักเราได้ไหม
ครับผมคุณผู้ชมครับทั้ง4สถานีครับเดี๋ยวขายให้บ้างก็ได้ครับทั้ง4สถานีนะครับทั้งที่กรุงเทพที่เชียงใหม่ที่สงขลาและอุบลราชธานีครับเห็นคำคมของน้องพี่เบียร์แล้วนะครับ
ลืมบทกันเลยทีเดียว
ลืมบทกันเลยทีเดียวนะ
พี่เมียเดี๋ยวขออีก2คำคมนะลูก
ได้ครับ
นะเตรียมคิดไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวกลับมาถาม
เขามาได้เรื่อยๆเลยนะคำคมอ่ะ เขาแบบมีสต็อกอยู่ในหัวเลย
เมื่อกี้นี้แก้มได้บอกเอาไว้นะครับว่ามันมีอีก character หนึ่งที่ย้อนกลับไปเมื่อ500 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรื่องราวแบบนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับในละครเรื่องนี้
ก็ต้องแน่นอนค่ะเกี่ยวข้องกับขุนแผนอยู่แล้ว
ขุนแผนโอ๊ต
ครับผม
แล้วมันจะมีแบบว่าภรรยาของขุนแผนอีกไม่ว่าจะเป็นวันทองดาวทอง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรื่องเนี้ยพิเศษอย่างหนึ่งคือเขามีภรรยาคนที่6ของขุนแผน ซึ่งคือสร้อยสุคนธานั่นเอง
สร้อยสุคนธาซึ่งไม่มีในประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่ได้มีเขียนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขุนแผนเจ้าชู้นะ
ขุนแผนใช่ไหมครับ
แต่ว่าเขา
ขุนแผนนะขุนแผนนะ
ใช่
ไม่ต้องชงไม่ต้องชงหนูเรากำลังเข้าเรื่องละครนะ ไม่ชงไม่ชงไม่ชงอ่ะ
หมายถึง character ไง
อ๋อใช่ครับใช่ครับดีมากดีมาก
ก็หมายถึงว่า
รักน้ำรักป่าแล้วรักของเราด้วยเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องอ๋อไม่ใช่
คมแทน
คือในเรื่องเนี่ยเขาค่อนข้างผูกเรื่องดีนะฮะเรื่องขุนแผนเนี่ยเจ้าชู้ไหมอะไรยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยแต่ว่าที่เขาผูกดีก็คือ เขาพยายามเปิดในเรื่องว่าขุนแผนเนี่ยลบความรับรู้เกี่ยวกับสร้อยสุคนธาทั้งหมด ใช่ไหมมันก็เลยผูกดีไงว่าทำไมคนทั่วไปถึงไม่รู้ว่ามีเมียคนที่6
ใช่ค่ะแต่ว่าทำไมถึงลบอันนี้ต้องไปลุ้นกันในละครนะคะว่าทำไมเขาถึงลืมภรรยาคนที่6เนี้ยโดยที่แบบไม่หลงเหลือความทรงจำอะไรในเวลา500 ปีมันจนเวียนว่ายตายเกิดจนเป็นลูกเป็นหลานของขุนแผนจนมาเป็นขุนพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาดูกันว่าทำไมเขาถึงลืม
เพราะนานเกิน
อย่างพี่หมูเองเนี่ย
ก็ลืมบ่อยก็
พี่หมูเองเนี่ยก็ จะออกมาคู่กับแก้ม
ใช่
อยู่ตลอด
ก็เรียกว่าเป็นตัว support ฮะ คือโมลินอยากทำอะไรนะคุณก็คอยที่จะช่วยเหลืออยู่ตลอด เพราะว่ารักครับรักเขาข้างเดียวมันเจ็บเฮ้ยขอคำคม
สะกิดน้องพี่เมียก่อน
ความรักก็เหมือนเซเว่นแต่คุณเดินมาคุณเดินมาเล่นอ่ะคุณก็จากไปอ่ะ
โอ้โห มาได้ทุกฉากเป็นไง
เขามาได้ตลอด
เก่งมากลูกแม่
พี่เมียเดาอีกลูกนะครับต่อพี่หมู
ความรักอะก็เหมือนเซเว่น
อ๋อ
แต่คนเดินมาเล่น
ทำไม
อะไรวะ
คุณก็จากไป
คุณก็จากไป
เอ้ย
ไม่เมื่อกี้จะถามว่ามีอะไรจะพูดถึงโอ๊ตไหม
อ๋อเขาบอกว่าเขาอะเล่นง่าย ที่บอกว่าโอ๊ตอะเขาเล่นง่ายก็คือว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้แต่เขาตีบทความมาเก่งเขาทำการบ้าน
ตีแตกนี้
ตีความ
มันอาจจะดูเหมือนชีวิตจริงไปนิดนึงแต่ว่าจริงๆ
มันก็ใช่อ๋อมันไม่ใช่มันไม่ใช่
เพราะว่า
อยากให้เล่นเปล่าอยากให้เล่นคืนเปล่า
ไม่นี่บอกว่าไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ไงโอ๊ต
คือมันเหมือนในชีวิตแต่มันไม่ใช่ชีวิตจริงเขาเป็นคนแบบรักเดียวใจเดียว
ร้อนตัว
อันนั้นแค่ในละคร
ไม่ร้อนตัว
เอาถามถึงการเตรียมตัวหน่อยดีกว่าคือละครเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เป็นละครที่เราอยู่ในยุคปัจจุบันมันจะมีแบบยุคปัจจุบันด้วยแล้วก็มีการย้อนยุคด้วยทีนี้เรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับก่อนที่จะมาเล่นละครเรื่องนี้
โอ้โห
นี่ก่อนดีกว่าเป็นแบบว่า
พี่ฝ้าย
มันสำหรับฝ้ายคิวแรกคือยากมากเพราะว่าใช่เพราะด้วยความที่เราเล่นภาษาในแบบพูดภาษาปัจจุบันน่ะตลอดค่ะแต่ว่าใน part ของแม่สร้อยสุคนธาต้องมีคำศัพท์อะไรที่เป็นแบบ ที่เป็นสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรายากมากแล้วเราพูดไม่ติดแบบพูดไม่เข้าปากอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เป็นพีเรียดเต็มเรื่องเรื่องแรกของฝ้ายเลยค่ะมันก็เลยแบบยากมากก็ยังถามเพื่อนอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยมันพูดยังไงแบบพูดยังไงให้เข้าปากดีวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็เครียดเหมือนกัน
ประเด็นคือที่มันยากเพราะว่าทางเราค่อนข้าง fix บทด้วยให้เป๊ะตามบทเพราะว่าบางคำพอมันไม่ใช่ยุคเรานะมันแทงไปคำเดียวนะครับพี่มันจะแบบเปลี่ยน
ความหมายมัน
เปลี่ยนเลย
เพราะฉะนั้นมันต้อง fix มันก็ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าใน part ปัจจุบัน สำหรับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันยากตรงที่มันต้องเล่นกับ CG สำหรับผมนะเพราะว่ามันเหนื่อยอย่างแก้มเองเขาก็รู้เพราะว่าเขาก็โดนบ่อยใช่ไหมเรื่อง CG
แล้วอีกอย่างนึงก็ต้องโดน CG ที่แบบเราต้องเล่นเองหลายฉากเลยอย่างเงี้ยค่ะแบบเราจะมองไม่เห็นพลังต่างๆหรือแม้กระทั่งแบบว่าสิ่งที่เขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ส่งแรงแต่ว่าพลังเขาแบบมันมหาศาลมากอย่างตัวแบบว่าดร.สลินยาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องแบบว่าจินตนาการเยอะๆกับอีกอย่างหนึ่งสำหรับแก้มที่รู้สึกว่าเรื่องนี้ยากก็คือเหมือนการใช้อาวุธค่ะเราต้องแบบว่าฝึกใช้ท่าทางอะไรต่างๆซึ่งถือหน้าไม้ทั้งเรื่องแล้วเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบว่าเคยถือหน้าไม้อะไรอย่างนี้รวมถึงแบบว่าการทานข้าวด้วยมือ อะไร
ย้อนยุคนะ
เป็นหญิงสาวชาวป่าไงแล้วก็รวมถึงย้อนยุคด้วยคือตอนแรกคือเก๊ๆกังๆมากคือไม่ได้ take บทนะ take แบบกินข้าวด้วยมือแล้วแบบมันไม่ <laughs> มันดูแบบว่าไม่เชื่อ ก็เลยต้องแบบว่าฝึกกินข้าวด้วยมืออะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่เขาแบบมีท่าปล่อยพลังคือไม่ซ้ำ
เขาเยอะ
ไม่ซ้ำแล้วเขาเล่นกับพี่สาค่ะวันนั้นพี่สาบอกว่าเขาต้องไปแบบศึกษาวิธีปล่อยพลังที่แบบ เล่นกับโอ๊ตคือแบบไฟเห็นแล้วไฟยังรู้สึกเหนื่อยเลยขนาดไม่มี CG เพราะเขาใช้แรงกันจริงๆหน้าตามันต้องเกร็งใช่ปะมันต้องเกร็งแล้วมันก็แบบ มันต้องใช้เหมือนแบบปล่อยจริงๆอะค่ะ
เกร็งทีนี่เส้นเลือดขึ้นเลยนะ
ใช่
จริง
จริง
แต่เขามีค่าควงดาบนะ เขาคิดอะไรไม่ออกนี่เขาคิดอะไรไม่ออกเขาควงดาบอย่างเดียวเขาคิดอะไรไม่ออกท่าไหนดีวะ
มีท่าเด้าเอวด้วยนะ
ชักเสร็จปุ๊บควงดาบ
แล้วท่าพวกนี้คิดเองไหมหรือว่า
ก็ แรกๆคิดเองครับแต่ว่ามันก็เริ่มตันนะเพราะมันมีหลายครั้งเหลือเกินนะพี่สาเขาก็เป็นคนที่ชอบดูซีรีส์จีนเขาก็แนะนำว่าไปดูท่าดูอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่มีท่าทางเยอะเพราะว่ากุมารทองเอง
น้องพี่เมีย
เวลาหายตัวหายอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็จะมีท่า
เพราะว่ามันต้อง
เพราะว่าเซเว่นถ้ามัน ไม่ใช่ยัง
หมายถึงยากตรงที่ว่าเวลาเข้ากับพวกที่เป็นผีพายกุมารทองมันก็ต้องมีการล็อกเฟรม
แดดมันร้อนด้วย
ใช่
แดดร้อนมันต้อง summer แต่น่ารักเวอร์มันต้องเป็นเรา
อะไรนะ
เขาได้
อะไรนะ
แดดร้อนต้อง farmer
แดดร้อนต้อง summer
summer
น่ารักเวอร์ต้องเป็นเรา
โอเค
มาได้ทุกคำนะ อย่ามีช่องว่างให้พี่เมีย
แต่ว่าเรื่องนี้ CG แบบ อลังการมากค่ะแบบตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็ วันนี้ใช่ไหมที่แบบ
week นี้เป็นต้นไปเลย
week นี้เป็นต้นไปคือผจญภัยในป่าคือแต่ยังไม่ถึงบ้านแม่สร้อยนะคะ
ยังรอ
บ้าน
ยังรออยู่
ยังรออยู่เป็นนางคอยอยู่ค่ะ
คือตอนที่เราเล่นอ่ะใช่ป่ะเราเหนื่อยมากเลยนะในการเล่นกับ CG เพราะว่า มีกำแพงอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งเป็นลมเปล่าๆเนี่ยแต่เราต้องเหมือนกับมีกำแพงหนาเป็นชั้นหินเป็นชั้นถ้ำอย่างเงี้ยแล้วเราดันแบบ เราเล่นเรารู้สึกเฮ้ยมันรู้สึกมันใช้พลังเยอะแต่พอมาเห็นงาน CG ที่ออกมา โอ้โห
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
มันแบบว่า
คือใช่ทำไมต้องดันเยอะทำไมต้องแบบ ตะเกียกตะกายขนาดนั้นเพราะว่าหินที่ลงมามันแบบใหญ่มากก้อนมันเริ่มมีแบบ
มันเหมือนเราต้องจินตนาการนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อย่างฉากเมื่อวานตอนถ่ายทำก็คือร้อนมากแต่เราต้องเข้าไปในถ้ำอย่าเยือก
ใช่
ซึ่งเราต้องแบบจินตนาการว่าแบบมันหนาวมาก
ในขณะที่อุณหภูมิ40 องศา
อากาศร้อนๆเลยทีนี้ผ่านมาแล้ว4 EP วันนี้เป็น EP ที่5
ครับ
จะออกจากถ้ำได้ไหม
ได้
เฮ้ย
เริ่มมาแล้วมาอีกแล้ว ถ้ำอะไรอ่ะ
บอกแล้ว
ยังไม่มี
ยังไม่มี
เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันคือจากในเรื่องเนี่ยเมื่อวาน EP ที่4มันคือถ้ำที่ไม่มีทางออกใช่ไหม
ใช่ครับคือเข้าไปยังไงทุกคนก็ตาย แต่ว่าวันนี้จะได้เห็นกันว่าทำไมไม่ตายนะครับเพราะ
มีม้าสีหมอก
เอ้า นึกว่าจะเป็นคำคมอะไรนะ อันนี้ไม่มีใช่ไหมยังคิดไม่ออก
ยัง
โอเค
คิดไม่ออกมันต้องรอติดตามชม
ครับ
ยิงไปหมดแล้วครับ เติมกระสุนอยู่ ก็ส่งมาไวเหลือเกิน
ซึ่งในเรื่องนี้ที่บอกไป CG เยอะจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้ติดตามชมเพราะว่า มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ไหมอย่างที่โอ๊ตได้พูดไปแล้วนะครับว่ามันจะมีท่าต่างๆแล้วก็จะมีการเล่นกับ จินตนาการ
ใช่ครับโอ้เดี๋ยวเราเอาอาวุธไปลงอาคมอีกนะ
แล้วก็แบบอาวุธคือแบบว่าเดี๋ยวมีแสงแบบพุ่งขึ้นมาจากอาวุธอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ดูสนุกแน่นอนสำหรับละครเรื่องนี้ซึ่งโอ๊ตกับแก้มเนี่ยร่วมงานเป็นครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับในการร่วมงานกัน
เป็นไงคะหนูก่อนเลย
พี่โอ๊ตคือทำงาน
นี่ค่ะ เอียงเก่ง
โอ้ไม่มันใหญ่เกิน
มองไม่เห็นเลย
คือพี่โอ๊ตเขาเป็นคนสนุกสนานอย่างเงี้ยแหละค่ะเวลาแบบว่าทำงานในกองก็จะได้ยินเสียงหัวเราะของแบบว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าแม้กระทั่งแบบว่าตัวพี่โอ๊ตเองอย่างแก้มเวลาทำงานเนี่ยส่วนมากเป็นคนค่อนข้างซีเรียสแต่พอมา กองละครเรื่องเนี้ยคือเคมีทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ลงตัวนะแต่ว่า พอมารวมกันแล้วมันลงตัว มารวมกันทุกคนแล้วลงตัว
จะบอกว่าโอ๊ตเป็นคนไร้สาระ
มันเหมือนจิ๊กซอว์ไงที่มันดูเหมือนจะไม่เต็มแต่ละชิ้นแต่พอรวมกันแล้วมันเต็ม
มันพอดี
เห็นป่ะเพราะเซเว่นมีไม่ใช่ นั่นแหละก็อย่างที่สำหรับผมเองก็อย่างที่น้องแก้มบอกครับ เรารู้สึกว่าเรามากองนี้มันเหนื่อยก็จริงแต่ว่าได้เจอมวลเพื่อนมันก็ happy แล้วยิ่งเจอน้องครั้งแรกคือ เราก็จะพูดทุกที่เนาะเวลาเราเจอกันตอนที่เรารู้ว่าจะได้เล่นเรื่องนี้เราก็เข้าไปทักกันแล้วก็แบบดีใจ
แก้มอย่าพูดเลย
เอาไม่ใช่ บอกว่าดีใจมากที่ได้ร่วมงานน้องแก้มแต่จะดีกว่านี้ถ้าหนูอยู่ภาพนิ่งไม่ใช่ นั่นแหละก็แบบดีใจมาแล้ว
มาแล้ว
หิวมังคุด
ทำไมคะ
เพราะอยากกินลามุดจังครับ
ไม่ได้อันนี้พักก่อน เอาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่มาพูดถึงพี่บุ๋มก่อนดีกว่า
ครับผม
ใช่พี่บุ๋มประกาศิตนะครับเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับพี่บุ๋ม
ก็สำหรับผมเอง ผมเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับพี่บุ๋มนะครับพี่อาจจะเคยร่วมงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ทุกคนเท่ากับว่าทุกคนครั้งแรกหมดเลยก็ป๋าเป็นคนตลกนะครับจริงๆแล้วป๋า
แต่ก็แอบดุนะ
แต่ก็ดูคือผมว่าป๋าเป็นคนจริงจัง
เนียบ
แล้วใช่แล้วเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าในวันนี้เขาต้องการทำอะไรให้ได้เพราะฉะนั้นแบบโอเคเขาจะมีเล่นบ้างแต่ว่าเวลาที่เขาจริงจังเลยเขาค่อนข้างดุนิดนึง
ใช่ซึ่งป๋าดุหนูคนเดียวเลย
ไม่ มีตั้งหลายคนที่โดนดุ
ป๋าเป็นคนที่ ตลกใช่ไหม
ตลก
แต่ก็ดุไปในตัวแต่เราอะเล่นกว่า
ยังไง
เราก็เล่นกว่าไงเขาก็เลยต้องดุ
แล้วคือเขาเป็นคนแบบแต่ป่าเป็นคนเข้าใจนักแสดงนะ
อ๋อ อืม
ใช่
อืม
แบบเวลาที่เราเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบ บอกทริคบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
อืม
อืม
อย่างฝ้ายซีนแรกก็คือแบบ ร้องไห้หนักคิวแรกอะค่ะร้องไห้หนักมาก
ไปแกะเล่นแล้ว
จนแบบว่า <laughs> บวมไปหมดแล้ว
อืม
ขอน้ำตาเทียมป่าบอกเอ้ยไม่อินไม่อินให้เวลา
ต้อง ให้ร้องจริง
ไปพักใช่ให้เวลาไปพักแล้วก็แบบทำอารมณ์แล้วก็ร้องใหม่
อืม
อืม
คือแบบอยากให้คนดูเห็นว่าเฮ้ยมันเลียวจริงหรือเวลาที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม อืม
อยากให้คนดูเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะอะไร
อืมอืม
ก็อยากให้สมจริงนะครับทั้ง
ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่
เรื่องของการเล่นละครเรื่องนี้แล้วก็เรื่องของ CG ด้วย
ใช่
ครับผม
ทีนี้อยากให้ทุกคนฝากละครเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับวันนี้จะเป็น EP ที่5แล้ว
ครับผม
นะครับทุกคนเริ่มจากใครดี
เดี๋ยวเก็บนี่ไว้ท้ายแล้วกันนะเผื่อจะมีอะไรบ้างไปโหลดกระสุนให้ดีนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
พี่เมีย โอเค
เติมก๊อกเติมก๊อก
ผมก่อนแล้วกันครับก็คุณผู้ชมหลายๆคนนะครับผมก็พอที่พวกเรานักแสดงก็พอที่เห็น feedback มาแล้วนะครับว่า on air มา4ตอนเป็นยังไงบ้างเชื่อว่าทุกคนก็ชอบแล้วก็สนุกไปกับละครเรื่องนี้ของเรานะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับมนตราฟ้าฟื้นคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าสนุกแต่มันยังไม่สนุกแค่นี้ครับมันสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกทุกตอนเลยฝากมนตราฟ้าฟื้นด้วยนะครับวันนี้ 1 ทุ่มตรงครับ
ครับ
ครับก็ขอฝากมนตราฟ้าฟื้นไปด้วยนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การต่อสู้กับพวกผีภัยหรือว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยจะมีมากมายขึ้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปประจนภัยไปกับเราด้วยใช่ช่วยลุ้นไปกับเราด้วยก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับมนตราฟ้าฟื้นครับผม
แล้วก็ช่วยลุ้นไปกับเราด้วย
ค่ะ
ครับผม ฝากก่อนก็ได้
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้เขายังอยู่ในป่ากันอยู่ เดี๋ยวตอนที่เขามาในเรือนนางสร้อยแล้วความสนุกมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ เพราะว่าเราจะรู้แล้วล่ะว่า ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วแบบ การสิ้นสุด เขาเรียกว่าอะไรการสิ้นสุดการรอคอยของความรักเนี่ย ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงค่ะ ฝากติดตาม
สมหวังไหม
ใช่ค่ะ ฝากติดตามชมด้วยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนบอกนะคะก็เรื่องราวก็จะสนุกเพิ่มเข้มข้นเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
ก็อยากให้คุณผู้ชมทุกคนติดตามไปกับเราแล้วกันว่า ฉากแต่ละฉาก CG แต่ละอย่างเนี่ยคือมันเป็นยังไงมันจะมีความหวือหวาเข้าไปอีกแล้ว
อืม
อืม
ก็เวลาที่คุณไม่พลาดสักตอนเนี่ยคุณจะร่วมแบบผจญภัยร่วมลุ้นไปกับเราแล้วก็ไปถึงตอนจบว่า
ถูกต้อง
มันจะจบยังไงยังมีอีกหลายตัวละครที่ยังไม่ได้เปิดมา
อ่า
นี่
แค่เฉพาะโอ๊ตก็2ตัวละครแล้วขุนพลกับขุนแผน
ใช่
character ต่างกันนะคะ
อ่
อ่า
ต่างกันอันนี้ต้องไปรอชมดูว่าจะต่างกันแค่ไหน
า ครับผม
แล้วพวกเราทำงานเนี่ยคือหนักจริงๆเรื่องนี้นี่หนักจริงๆเพราะเราต้องบุกป่าบุกถ้ำ
อืม
อืม
โอ้โหลุยน้ำ
ใช่ครับ
อืม
มีอะไรไหม
โอ้ยทุก
ลุย
มี
อย่าง
เกี่ยวกับป่ามีอะไรไหม
ไฟ
มีอะไรปิดไหมมีอะไรปิดไหม
ให้พี่เมียฝากหน่อย
อ่ะ
ก
คาดหวังแล้วนะ
็
คาดหวังกันนะ
ยังไม่มีครับ
<laughs>
ก็คือผมก็ฝากละครเรื่องมนตราฟ้าฟื้นด้วยนะครับทางช่อง 7 HD กด 35 ครับ เวลา 1 ทุ่มตรงจันทร์ถึงศุกร์ครับ
โอ้โห เนี่ย ยังไงก็ฝากละครเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่น้องพี่เหมียได้พูดไปแล้วนะครับ1 ทุ่มเปิดไปเลยที่ช่อง 7 HD กดที่หมายเลข 35 นะครับ ก็จะได้ชมละครเรื่องนี้มนตราฟ้าฟื้นนะวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณแก้ม ขอบคุณฝ้ายขอบคุณน้องพี่เหมียขอบคุณโอ๊ตแล้วก็หมูด้วย เดี๋ยวเราจะเปิดหนึ่งเพลงนะครับ ธรรมดาที่รักเธอที่ร้องโดย
พี่แก้ม
พี่แก้ม
แก้มร้องเองเลย นะเดี๋ยวเราฟังเพลงประกอบละครเรื่องนี้กัน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าฉันมีหัวใจ เป็นสิบเป็นร้อยดวง ก็จะใช้หัวใจทุกดวงที่มีรักเธอคนเดียวเท่านั้น ถ้าฉันมีเวลา อยู่ได้อีกหมื่นล้านวัน ก็จะใช้ทุกวันเพื่อยืนข้างเธอไม่ยอมจะห่างไปไหน แต่ฉันบังเอิญมีแค่นี้ หมดชีวิตฉันก็มีเท่านี้ ฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่ได้มีมนตรา แต่ทำทุกอย่างได้เพื่อเธอ คนธรรมดาที่มีเพียงแค่สองมือจะกอดเธอไว้เรื่อยไป ไม่มีพรวิเศษใดๆฉันมีแค่หัวใจ หมดทั้งชีวิตจากนี้ไป จะรักเพียงเธอคนเดียว แค่ขอยืนข้างเธอ ก็เพียงก็พอแล้วใจ วันพรุ่งนี้หนทางจะพบเรื่องใด ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องการมากมายต้องการเพียงแค่รักเดียว จากคนธรรมดาที่แสนวิเศษแค่นี้ก็สุขหัวใจ แต่ฉันบังเอิญมีแค่นี้ หมดชีวิตฉันก็มีเท่านี้ ฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่ได้มีมนตรา แต่ทำ ทุกอย่างได้เพื่อเธอ คนธรรมดาที่มีเพียงแค่สอง
Goodtime Interview. ฟัง Goodtime Radio ได้ตลอด 24 ชั่วโมงทาง www.goodtimeradio.fm.